สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันอีกรอบ เดี๋ยวนี้ทางเวทีเฮากำลังกะแล้วครับพี่น้องครับ กะที่สิลงเวทีแล้ว <coughs> กะว่าเวทีด้านหน้าสิฮอดไสฮอดไส นี่คือกะแล้วเรียบร้อย พร้อมที่สิลงเวทีกันแล้ว สถานที่กว้างครับพี่น้องครับ คือพอกว้างแล้วปุ๊บ เฮาตั้งจั่งใดก็ได้ <coughs> บ่อนเลี้ยง อ๋อ จอดเรียงหน้ากระดานมันเถอะ ไล่ยาว เอาจอด จอด เพราะสิได้ย้ายเต็นท์เข้ามาเด้อมัน
เดี๋ยวสิพาไปเต็นท์ในบ้าน
โอ้โห
ซูกิเด้ เออ ในบ้านซูกิกับไม้พัชรีเด้
บ่อยากนึกภาพท่าเต้น <laughs> บ่อยากวาดภาพท่าเต้นวะ หน้าเวทีคืออยู่ตรงนั้นมันน่ะ รถบัสเฮาก็จะได้เคลื่อนมัน ได้เคลื่อนบ่ เคลื่อนไล่ยาวเนาะ ไล่ยาวเป็นฮั้วอ้อม อ่ะ สิเคลื่อนก็ฟ้าวพากันเคลื่อนเลย เพราะว่า
เดี๋ยวให้หกล้อมันขยับกันก่อน
ผมจะได้ย้ายเต็นท์เข้ามาทางใน
หกล้อมันขยับก่อน เฮาจะขยับ คันหกล้อบ่ขยับ เฮาบ่ได้เด้
แม่น มันก็เคียงกันล่ะ
หกล้อมันขยับเข้าตาม
สถานที่กว้างเฮ็ดจั่งใดมันก็ได้ มันง่าย สถานที่มันกว้างเฮ็ดจั่งใดก็ได้ มันง่าย
กว้างจนบ่มีหม่องอยู่
แม่น นี่แหละหั่นสนามโรงเรียนมันสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
ได้มาตรฐานเลย หันว่าเดินวัดว่าซั่น โอ้ จักสิคาต้นไม้ต้นไหน
โอ้ย ฮอดวัด
คิดยากโลดเด้ คิดยากพร้อม
ยากตั้ง
คิดยากมันสิแคบมันหยังดอก
เพิ่นบ่แม่นหยังดอก
คิดยากมันสิแคบ มันก็คาต้นม่วงเด้อ นี่คือต้นนั้นต้นนี้เด้อวะ
อันโรงเรียนนี่อ่านใส่สนามฟุตบอลอย่างเดียว
เอ้ย นี่คือสถานมาตรฐาน เอามื้อแลงมาโต้ลมหนาวนำกันครับพี่น้องครับ อย่าลืมเอาผ้าห่มมานำ สาดหมอนมาพร้อม <laughs> สาดหมอน ผ้าห่ม เสื้อกันหนาวตัวนั้นนะ แม่น
ขนาดมื้อเช้ายัง 14 15 องศา บรรยากาศฟังลำ บรรยากาศ
นี่เป็นบรรยากาศเก่าๆ ฟังลำหน้าหนาวนี่บรรยากาศแต่
สอดแจ้ง
สมัยโบราณโบราณ โอ้ย แม่น
แจ้งจ่างป่างยืนยันโดยพ่อพญาอาทิตย์
สอดแจ้ง สอดแจ้งพี่น้อง
เจ้าจะสวดสวดเร็วหลาย
<laughs> ก็ตี 5 15 แล้วสวดๆ
เจ้าเราพาหมู่เลย
15 20
บรรดาสิกักพ่อใหญ่อาทิตย์ไว้อะ ให้พ่ออาทิตย์ขึ้นมาสวดๆ จัก 2 โมงเช้านี่
โซล่าไหมเนาะ ขึ้นมา
เอาพ่อใหญ่อาทิตย์ไปเสี่ยงไว้ 2 โมงเช้าเราจะบ่ได้สวดๆ เนาะพี่น้องเนาะ เกิดการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
เป็นจังไดเป็นจังได
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เอ้า คุณว่ามันสิไปรบวะ วืนวันวืนวัน อันแม่นทหารแม่นรถถังนี่เนาะ
แม่น
รถถัง รถยูนิมอขนทหารไปแล้ว
แม่ขายเคลื่อนไหวเกิดขึ้นแล้ว แม่
เอาติล่ะ
เจ้าภาพ โอ้ย อากาศหนาว ลิ้นมันบ่ทันได้ไปพี่น้องเลย กำลังสิว่าเจ้าภาพ กำลังสิว่าเจ้าภาพ มันเป็นเจ้าภาพ โอ้ย กำลังสิว่าเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต
แม่น มื้อนี้งานฟรีวันติมื้อนี้
งานฟรี
นี่แหละเอิ้นว่าเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนี่แหละ
ฟรีทั้งกลางเว็น ฟรีทั้งกลางคืน
ฟรี ให้เบิ่งฟรีเลย บ่มีคำว่าได้จ้างเขา
เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำพร้อม
เนี่ย เอ้ย เพิ่น
เขาว่าเหมาโต๊ะจีนมาจักบ่จักโต๊ะ
เพิ่นสิได้บุญเขาซะ
กินไปพร้อม เต้นไปนำครับ ทั้งวันเพิ่นจัดให้จังซั่น
เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต พี่น้องหาไสบ่ได้อีกแล้ว อยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวฟ้าวมาเลย
มาเบิ่งไมค์ขอบคุณเจ้าภาพเนาะ
แม่น
โอ้ ไมค์ขอบ
ช่วงกลางเว็นมีไมค์มียูกิไหทองคำ เฮ้ย มีแต่ผู้ไหทองคำ
โอ้ กลางเว็นครับ มื้อแลง
กลางเว็น มื้อแลงมาม่วนกับลำเพลินกับสาวน้อยพี้แหล้ว มาเบิ่งพ่อพญารูปหล่ออยู่พี้แหละ
แม่น อันเนี้ย งานฟรีบ่ต้องห่วงพี่น้องครับ
งานฟรี ฟรี บ่ได้เสียเงิน
ผู้ใดมาช้าผู้นั้นบ่มีหม่องยืน
สอนเจ้าภาพเพิ่น
มันบ่แม่นมีแต่อำเภอเดียวอยู่นี่
หลายอำเภอจุ่มกันนะ
บ้านใหม่ ปะทาย
ติดกันเล่นบ่
ไทยสงฆ์ ห่างกันบ่หลาย ห่างกัน 10 กว่ากิโล เอาติล่ะ
เอาติ พุ้นน่ะ เสียงกลองพี่น้องพุ้น
สองห้อง
เออ แม่ สามสี่อำเภอตัวนี้
โอ้ย บ่หาแต่โฆษณา คำว่าป้ายคันเอา อันเจ้าภาพ ป้ายก็จอหนังแอดเทวดา ป้ายคันเอา ป้าย
สอนเพิ่น สอนเพิ่น
บ่ต้องห่วงผู้ใดมาช้า บ่มีหม่องยืน
แต่ว่าสนามเฮาต้อนรับได้อยู่นี่บ่ 4-5 หมื่นคน
ครับ หม่องจอดรถอยู่หน้าโรงเรียนบ่ต้องห่วงครับ แม่น จอดได้เป็นพัน
เฮ้ย มาเลยพี่น้อง มาเลย หาไสบ่ได้อีกแล้วเด้ งานจังซี่ งานฟรีจังซี่
ลองเบิ่งติล่ะ เอาไปกรุงเทพฯ บัตรละ
หายาก
350 เจอบ่
เว้ย บัตรละ 200 350 มื้อมาเมื่อกี้นี่
อยู่นี่เบิ่งฟรี หาละฟ้าวมา
ฟ้าวเตรียมตัวมาแต่ 6 โมงแลงพุ้น
แม่น
เอาสาด เอาหมอน เอาผ้าห่มมานำ
แม่น
กันหนาวเบิ่งให้มันสอดแจ้ง จบเรื่องจั่งค่อยเมือ จบเรื่องลำค่อยเมือ
เมือพร้อมหมอลำ
แม่น ดีบ่ดีกู้เวทีซอยหมอลำอีกต่างหาก จั่งค่อยเมือ
เอ้า ทุกความฮักความแพงที่ติดตามช่อง อาโกอยู่บ้าน
มีแต่โก้ไปหน้า เงินสิใช้ก็บ่มี
ทางพุ้นมีเสียงแล้วว่าซั่น เริ่มสตาร์ท
พุ้น ฟังเสียงกลองโป่งเลงโป่งเลงแล้วพี่น้อง ทีมงานเขาว่าให้ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวไปเต้นนี่
เอาไปหาปลาครับ
เต้ โอ้ สิไปเนาะอยู่ดอกเว้ย
เพิ่นว่าให้มาหานี่ นี่แหละ
นี่ยืนนี่แหละว่า นี่แหละว่าสิไป สิไปถ่ายคลิปเอาอยู่
จี้ปลา
จี้ปลาเนาะ เอ้ย บ่อยากพากย์ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ แฟนคลับ FC ทางช่องของพ่อพญา 75,000 แล้วพี่น้อง 5,500 กว่าแล้ว ใกล้ถึงแสนซับแล้ว ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับพี่น้องครับ ตอนนี้เรากำลังเคลื่อนไหวแล้ว เคลื่อนไหวแล้ว พ้อกันคลิปหน้าครับ